เล่นก็เล่น
ต่อนะคะ ขึ้นเบรกห้า
ฉากห้า
ไฟเปิด
มี
คุณพระ นี่ทำอะไรกันคะ
เจ๊ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
น้องเหมียวคะ น้องเหมียวรู้ไหมคะว่าน้องเหมียวเนี่ยเป็นคนมีความสามารถ พี่ว่าน้องเหมียวเนี่ยควรหมั่นทำแต่กรรมดี เพราะพี่เชื่อว่าสักวันพระท่านก็คงเห็นเรา
พี่น้ำแข็งไม่ต้องพูดหรอกค่ะ อีกอย่างเหมียวก็ตัดสินใจแล้ว
แต่น้องเหมียวคะ
นี่เป็นโอกาสเดียวของเหมียวนะคะ พี่น้ำแข็งเข้าใจเหมียวไหม
เข้าใจปะ
ลำบากฉันรู้ว่าเธอในเวลานี้กำลังลำบากและก็รู้ดีในอารมณ์นี้นั้นเห็นจะหยุด ยากก็ตอนนี้เธอเตลิดเปิดเปิงไปหมดแล้ว วัยรุ่น ฮอร์โมนของเธอในเวลานี้กำลังคุกรุ่น หญิงและชายทั้งหลายกำลังว้าวุ่น เธอได้ทดลองอยู่สองต่อสองคงไม่คลา ความบริสุทธิ์นั้นเก็บให้ได้ดี Won't you baby ก่อนที่จะพลี ให้ ใคร คิดเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ ของเธอไว้ หากพวกเขามาเห็น สวย ยังไม่ต้องสงสัย ข่มใจ เอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้ หากอารมณ์เธอพุ่งพล่านขึ้น ไป จงจำ เอา ไว้
เอาทุกคนครับได้เวลาถ่ายฉากไปแล้วครับ
ฝากไว้ก่อนนะ ยายแม่ชีหน้าซาลาเปา
เอ่อคุณน้ำแข็งครับ ผู้กำกับบอกว่าอยากซ้อมบทคุณน้ำแข็งก่อนครับ เห็นว่าบทยากครับฉากนี้
ค่ะ
ครับ
น้องเหมียวคะ จงเชื่อในความสามารถของตัวเอง จำคำพี่ไว้นะคะ